เป็นด้านบนของเรือนะครับ แล้วก็เป็นบริเวณระเบียงห้องพักลูกเรือนะครับ ก็มีลูกทัวร์ขึ้นมายืนชมวิวที่ท่าเรือแหลมฉบังครับ เดี๋ยวเข้าเทียบตรงท่าเรือชุด A นะครับ ฝั่ง A ตรงโน้นเป็นช่วงฝั่งหัวเรือนะครับ เรือลำนี้ก็ไม่ถึงกับใหญ่มากสักเท่าไหร่นะครับ ขนาดกลางๆ แต่ว่าก็ยังมีลำใหญ่กว่านี้อีกนะฮะ ก็เดี๋ยวจะเป็นบางช่วงนะครับ ที่มีเรือสำราญเข้าเทียบเข้ามา ถ้ามีโอกาสจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากเพื่อนๆ นะ ถ้าใครต้องการสาระความรู้ก็แนะนำไปที่ช่องของมิสเตอร์วันชาวเรือนะครับ ตัวนั้นพี่เขาทำงานอยู่บนเรือ สามารถให้ความรู้เกี่ยวกับเรือสำราญได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ สำหรับผมก็แค่มีโอกาสเห็นเข้ามาเทียบจอดตามร่องน้ำนะเพื่อนๆ ลำไหนผ่านมา ลำไหนสวยๆ เก็บมาฝากเพื่อนๆ